ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ วัตถุมงคลนะครับ เรียกว่าเครื่องรางนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดไซปากกานะครับ ยุคโบราณยุคต้นนะครับ อายุนั้น100 กว่าปีนะครับ แล้วก็มีดสาลิกาของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนะครับ อันนี้ก็ยุคต้นเหมือนกันนะครับ100 กว่าปีเหมือนกันนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ อันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอเจ้าของนะครับ วันนี้ก็เอามาลงซ้ำอีกนะครับ เป็นมีดยุคต้นนะครับ มีดยุคต้นนั้นจะหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งด้ามงา มีทั้งด้ามเขานะครับ มีทั้งด้ามไม้นะครับ ฝักไม้นะครับ แต่เล่มนี้นะครับ เป็นด้ามเขานะครับ น่าจะเป็นเขาเก้งนะครับ เป็นแขนงมันนะครับ อันเล็กๆนะครับเขามาทำนะครับนี่นะครับ แล้วก็ฝักไม้นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ เรียกว่าเก่าถึงยุคหลวงพ่อนะครับ แต่หวายนี่น่าจะรัดมาใหม่นะครับ อันเก่านั้นก็น่าจะชำรุดไปนะครับ ฝักนี้ก็น่าจะทำมาใหม่นะครับ ไม่ใช่ฝักคู่ตัวนะครับ ของคู่ตัวจะเก่ากว่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับ ความยาวรวมด้าม2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้าม2 นิ้วครึ่งนะครับ ใบอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับ เรียกว่าไซสาลิกานะครับ แต่ท่านใดได้ไปนะครับ บูชาไปผมก็แนะนำนะครับ ให้ไปใส่กรอบนะครับ ใส่กรอบนะครับทำเป็น3 ห่วงนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ ภายในนี่ขนาดว่าเขาทำมาใหม่นะครับ ก็ยังเก่าป่านนี้นะครับ นี่นะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ ความเก่านะครับ แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นไม้หรือเป็นตะกรุดนะครับ อันนี้ก็เอาไปลุ้นเอานะครับ แต่ดูแล้วนะครับ เอามาแปะไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ หายากนะครับ ไซสาลิกาของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ที่อายุถึงแบบนี้นะครับ อายุ 100 กว่าปีนะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิม เอ้ย หลวงพ่อรุ่งก็คือนะครับ เปลวเพลิงนะครับ นี่นะครับ ลายเปลวเพลิงนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ เงินทองนาคอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ฝังไว้ทำไมนะครับ บางคนนะครับ ฝังตะกรุดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ สะท้อนกลับมาหาเรานะครับ สิ่งไม่ดีนะครับ เพราะว่านะครับ ทำน้ำมนต์ ทำน้ำอะไรนะ ขับไล่พวกผีปีศาจนะครับ พวกคุณไสย ถอนคุณไสย ถอนมนต์ดำนะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นย้อนกลับมาหาตัวเรานะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ แกว่งแกว่งแกว่งในขันนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ เพื่อไม่ให้ของไม่ดีเหล่านั้นสะท้อนกลับมาหาเรานะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ ไม่มีโยก ไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ที่กลั่นมีดอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นทองหรือเป็นทองเหลืองนะครับ แต่ดูแล้วมันแวบวาบแวววาวเหมือนทองนะครับ ก็เอาไปลุ้นกันเอานะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นทองหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันนะครับ นี่นะครับ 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 ก็เอาไปลุ้นกันเอานะครับ แต่ด้ามเขานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าขนาดนะครับ 2 นิ้วครึ่งเองนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับ ถอนคุณไสยถอนมนต์ดำนี่แหละครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนี่แหละครับ มีดปราบนะครับ พวกผีปีศาจโดยเฉพาะเลยนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ชาตรีนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โห ดูครับ เก่านะครับ นี่นะครับ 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 มันแวววาวนะครับ เหมือนทองนะครับ แต่เอาลุ้นกันนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ วันนี้นะครับ เอามาให้ชมกันอีกนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ เขาเหมือนกันนะครับ ด้ามเขาเก้งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เรียกว่านะครับ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ เป็นญาติกันนะครับ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ เขาเก่าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่สวยงามนะครับ แต่อันนี้เป็นเงินผสมเหล็กหล่อดำนะครับ นี่นะครับ คราบไคลเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูไม้ครับ นี่นะครับ ไม้ 100 กว่าปีนะครับ นี่นะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นพระเป็นเหรียญก็นะครับ รุ่นแรกนะครับ มีดเล่มนี้ก็รุ่นแรกของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมได้ไปมาหาสู่กับหลวงพ่อรุ่งนะครับ ไปเยี่ยมเยียนกันนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้เรียนวิชาต่างๆ มาพอสมควร ก็สนใจในเรื่องมีดหมอนะครับ ก็เลยให้ช่างนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนั้นนะครับ ให้ช่างนั้นตีมีดขึ้นมาให้ชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ลูกหลานเขาบอกนะครับว่ารุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ ปู่ของเขานั้นไปเอามานะครับ จากวัดหนองโพนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้ไปทำมาจากวัดหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เลยนะครับ สมัยนั้นนะครับ เอามาแจกเฉพาะนะครับ กรรมการหรือว่าผู้ที่ไปวัดไปวาช่วยทำพัฒนาอะไรงั้นนะครับ ทำงานในวัดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้ไปเอามาประมาณ 30 เล่มนะครับ นี่นะครับ ก็หายากนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ นี่ครับ ช่างวัดหนองสีนวลนะครับ นี่นะครับ ช่างของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ตีให้หลวงพ่อเดิมนะครับ เอามารุ่นแรกนะครับ ประมาณ 30 นะครับ นี่นะครับ ไม้เนี่ยเบาแห้งเหมือนใบไม้เลยนะครับ ลอยน้ำได้เลยนะครับ หวายนี่ถักมาใหม่นะครับ เพราะว่ารอยอันเก่านี่มันน่าจะชำรุด ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ลงรักไว้นะครับ เจ้าของเขานะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โอ้โห ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สองเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ 100 กว่าปีเหมือนกันนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้นำมาให้เสนอ นำมาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ มีดเหล็กอายุ 100 กว่าปีนะครับ อยู่ในสภาพนี้ก็ถือว่านะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ดูการเข้าครั่งนะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ เพราะว่าเป็นด้ามเขานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นี่ครับ ลายของหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับ ให้ช่างวัดหนองสีนวล วัดหลวงพ่อรุ่งนะครับ ตีให้นะครับ ยาวรวมด้าม 5 นิ้ว ใบ 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่เล่มนี้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ นี่นะครับ หายากนะครับ รุ่นเก่าๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นมีดพื้นที่ใกล้ๆ วัดนะครับ นี่นะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ งาแกะนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นสิงห์สามขวัญปากเจาะนี่นะครับ โอ้โห ในด้านค้าขายนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โห กลมบ้องเลยนะครับ นี่นะครับ มีทั้งแบนๆ แล้วก็กลมๆ แล้วแต่งานะครับ เพราะว่าช่างเขาจะแกะทีละตัวนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สิงห์สามขวัญปากเจาะนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ การแกะแบบโบราณนะครับ ใช้มีดใช้ของมีคมแกะด้วยมือนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้นะครับ สิงห์ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ นี่นะครับ หางใบโพธิ์นี่นะครับ ที่เขาหากันนะครับ ดูครับ สองขวัญหางใบโพธิ์นะครับ นี่นะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ เก่าเก็บนะครับ บอกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดได้ไปบูชานะครับ ผู้นั้นก็จะมีอำนาจนะครับ บุญบารมีนะครับ เสริมบารมี เสริมอำนาจนะครับ สิงห์นะครับ ในด้านเมตตาค้าขายนะครับ นี่นะครับ สิงห์ปากเจาะนะครับ โอ้โห ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ท่านใดจะดูนะครับ ขอรูปนะครับ ก็เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เบอร์นี้แหละครับ เบอร์ไลน์ด้วย เบอร์โทรด้วยนะครับ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ